สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ ผมสตรีมอยู่ โอเคครับ แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนโหลด อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
Ninja.
Last day เซิร์ฟจีน last day เซิร์ฟจีน อันดับแรกโหลด 4399 มาเรากดเข้าไปเลย ติดตั้งอะไรเรียบร้อย โอเคแล้วก็พิมพ์ อย่างนี้ไปเลย ตามผมเลย LAST นี่เรากดเข้าไปเราอย่าเพิ่งโหลดไม่ใช่อันนี้ แล้วก็เลื่อนลง เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น โอ้ย นี่เลื่อนขึ้นแล้วจะเห็นไอเนี่ย โคเดอะไรเนี่ยโคเด อะไรเขานี่แหละไม่รู้ผมอ่านไม่ออกไง เดี๋ยวจะวงให้นี่แหละ แล้วโหลดมาเลยโหลดเล่นกับพี่อันนี้แหละใครที่จะโหลดมาเล่นนะ ประมาณนี้แหละ ไปละ